พระสุตตันตปิฎก คัมภีร์สังยุตตนิกาย นิทานวรรค ตอนลาภสักการะสังยุต ว่าด้วยโทษแห่งลาภสักการะ พระสูตรที่หนึ่ง วรรคที่หนึ่ง ข้าพเจ้าผู้ชื่อว่าอานนท์ ได้สดับมาแล้วอย่างนี้ กล่าวคือ ครั้งหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่อารามแห่งอนาถบิณฑิกะเศรษฐี อันมีนามว่าพระเชตวนาราม กรุงสาวัตถี ในครั้งนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดังนี้ ลาภสักการะเป็นของหยาบช้า เป็นของเผ็ดร้อน เป็นของแข็งกล้า เป็นอันตรายแก่การบรรลุซึ่งความปลอดโปร่งจากเครื่องเกาะเกี่ยวอย่างเยี่ยม เพราะฉะนั้นแหละ เธอทั้งหลายควรศึกษาว่า เราจะละลาภสักการะ ซึ่งเกิดขึ้นแล้ว และจะไม่ให้ลาภสักการะ ซึ่งยังไม่เกิดครอบงำจิตได้ เธอทั้งหลายควรศึกษาอย่างนี้ พระสูตรที่สาม คราวหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่พระเชตวนาราม กรุงสาวัตถี ในครั้งนั้น พระองค์ได้ทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ลาภสักการะเป็นของหยาบช้า เป็นของเผ็ดร้อน เป็นของกล้าแข็ง เป็นอันตรายแก่การบรรลุความปลอดโปร่งจากเครื่องเกาะเกี่ยวอย่างเยี่ยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พรานเบ็ดหย่อนเบ็ดที่มีเหยื่อไว้ในห้วงน้ำลึก ปลาที่เห็นแก่เหยื่อตัวใดตัวหนึ่งกลืนเบ็ดนั้นเข้าไปแล้ว ปลาตัวนั้นต้องตกอยู่ในอำนาจแห่งเบ็ดของนายพราน ต้องถึงซึ่งความตาย พรานเบ็ดทำได้ตามความประสงค์ฉันใด ภิกษุใด ยินดีต่อลาภสักการะอันเกิดขึ้นแล้ว ภิกษุนั้นเรียกว่ากลืนเบ็ด ต้องตกอยู่ในอำนาจของมาร ต้องถึงความเสื่อมเสีย มารต้องทำได้ตามความปรารถนา เพราะฉะนั้นจึงว่า ลาภสักการะเป็นของหยาบช้า เป็นของเผ็ดร้อน เป็นของกล้าแข็ง เป็นอันตรายแก่การบรรลุซึ่งความปลอดโปร่งจากเครื่องเกาะเกี่ยวอย่างเยี่ยม เพราะฉะนั้น ภิกษุทั้งหลายควรศึกษาว่า เราจะละลาภสักการะอันเกิดขึ้นแล้ว และจะไม่ให้ลาภสักการะที่เกิดขึ้นแล้ว ครอบงำจิตของเราได้ ดังนี้ ทรงแสดงต่อไปว่า เมื่อก่อนมีตระกูลเต่าใหญ่ตระกูลหนึ่ง อยู่มานานในห้วงน้ำแห่งหนึ่ง ในครั้งหนึ่ง มีเต่าตัวหนึ่งไปพูดกับเต่าอีกตัวว่า ท่านอย่าได้ไปที่โน้น แต่เต่าตัวนั้นก็ได้ไปที่โน้นโดยความโลภในอาหาร แล้วก็ถูกแทงด้วยฉมวกของคนจับเต่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เต่าตัวนั้นก็ได้ไปหาเต่าตัวที่บอกนั้น แล้วได้เห็นเต่าตัวที่บอกนั้นมาแต่ไกล จึงกล่าวขึ้นว่า ท่านไม่ได้ไปที่โน้นบ้างหรือ เต่าตัวนั้นตอบว่าได้ไป แล้วเต่าอีกตัวหนึ่งนั้นจึงถามว่า ท่านไม่กระทบลูกสลักบ้างหรือ เต่าตัวนั้นตอบว่าไม่ได้กระทบ เป็นแต่ได้ มีแต่ด้ายอันนี้ผูกติดหลังเราเรื่อยไป เต่าตัวนั้นจึงว่าเอาเถอะ เป็นอันว่าท่านถูกกระทบลูกสลักแล้ว บิดามารดาปู่ย่าตายายของท่านได้ถึงแล้วซึ่งความทุกข์ ได้ถึงแล้วซึ่งความพินาศด้วยเชือกนี้ ท่านไปเถิด ท่านไม่ใช่พวกของเราแล้ว ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คำว่าผู้จับเต่านั้น หมายเอามารผู้ลามก คำว่าฉมวก หมายเอาลาภสักการะ คำว่าเส้นด้าย หมายถึงความเพลิดเพลินยินดี ภิกษุใดเพลิดเพลินยินดีต่อลาภสักการะอันเกิดขึ้นแล้ว ภิกษุนั้นชื่อว่าถึงความทุกข์เพราะฉมวก ชื่อว่าถึงซึ่งความพินาศ ชื่อว่ามารทำได้ตามความประสงค์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะเป็นของไม่ดีอย่างนี้ เธอทั้งหลายจึงควรฝึกหัดว่า จะละลาภสักการะอันเกิดขึ้นแล้ว และจะไม่ให้ลาภสักการะที่ยังไม่เกิดครอบงำจิตของเราได้ ดังนี้ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายว่า แกะขนยาวเข้าไปสู่พุ่มไม้มีหนาม แกะนั้นต้องติด ต้องข้อง ต้องถึงความลำบากอยู่ในพุ่มไม้อันมีหนามนั้นฉันใด ภิกษุบางองค์ถูกลาภสักการะครอบงำแล้ว เช้าขึ้นก็ครองบาตรจีวร เข้าไปบิณฑบาตตามบ้านหรือนิคม ภิกษุนั้นก็ติดข้องอยู่ในบ้านหรือนิคมนั้น แล้วก็ถึงความลำบาก ถึงความพินาศอยู่ในที่นั้นๆ ลาภสักการะเป็นของกล้าแข็ง เผ็ดร้อน หยาบช้า เป็นอันตรายแก่การได้บรรลุ ซึ่งความเกษมจากเครื่องเกาะเกี่ยวอย่างเยี่ยม เพราะฉะนั้น ภิกษุทั้งหลายควรฝึกหัดว่า เราจะละลาภสักการะที่เกิดขึ้นแล้ว และจะไม่ให้ลาภสักการะซึ่งยังไม่เกิดครอบงำจิตของเราได้ ดังนี้ พระสูตรที่ห้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะเป็นของกล้าแข็ง เผ็ดร้อน หยาบช้า ทำให้เป็นอันตรายแก่การได้บรรลุความปลอดโปร่งจากเครื่องเกาะเกี่ยวอย่างเยี่ยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แมลงคูดคือสัตว์ที่กินคูดเป็นอาหาร เต็มไปด้วยคูด มีกองคูดใหญ่อยู่ข้างหน้า แมลงคูดนั้นก็ดูหมิ่นแมลงคูดตัวอื่นด้วยคูดว่า เราได้กินคูดเต็มปากกว้าง ทั้งมีกองคูดใหญ่อยู่ข้างหน้าของเรา ข้อนี้ฉันใด ภิกษุบางองค์หลงลาภสักการะ เช้าขึ้นได้ครองบาตรจีวร แล้วเข้าไปบิณฑบาต ได้ฉันอาหารในบ้านหรือนิคมจนเพียงพอแล้ว ยังได้รับนิมนต์เพื่อให้ฉันในวันพรุ่งนี้อีก อาหารของภิกษุนั้นก็ยังมีอยู่เต็มบาตร ภิกษุนั้นกลับไปถึงวัดแล้ว ก็กล่าวอวดในท่ามกลางหมู่ภิกษุว่า เราได้ฉันอิ่มแล้ว ยังถูกนิมนต์พรุ่งนี้อีก เราบริบูรณ์ด้วยอาหาร บริบูรณ์ด้วยจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานปัจจัย เภสัชบริขาร แล้วก็ดูถูกภิกษุอื่นว่าเป็นผู้มีบุญน้อย มีศักดาน้อย ไม่บริบูรณ์ด้วยจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานปัจจัย เภสัชบริขาร ข้อนั้นย่อมทำให้เกิดทุกข์ภัยแก่ภิกษุนั้นตลอดกาลนาน ลาภสักการะเป็นของไม่ดีอย่างนี้ เธอทั้งหลายจึงควรละเสีย อย่าให้ครอบงำจิตใจได้ พระสูตรที่6ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะจะต้องมีแก่ผู้ยังคงศึกษา ซึ่งยังไม่สำเร็จความประสงค์ ลาภสักการะนั้นเปรียบเหมือนกับอสุนีบาตที่ตกลงจากอากาศ พระสูตรที่7ลาภสักการะย่อมมีแก่ผู้ยังศึกษาอยู่ ลาภสักการะนั้นเป็นเหมือนกับลูกศร พระสูตรที่8สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอเห็นสุนัขจิ้งจอกแก่ ร้องอยู่ในเวลาจวนสว่างหรือไม่ ภิกษุทั้งหลายทูลว่าเห็นพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า สุนัขจิ้งจอกแก่ตัวนั้นเป็นโรคขนร่วงไม่ยินดีในที่นอน ไม่ยินดีอยู่ตามโคนไม้ ไม่ยินดีอยู่ในที่แจ้ง ไปในที่ใดๆยืนในที่ใดๆนั่งในที่ใดๆนอนในที่ใดๆก็ได้รับความลำบากในที่นั้นๆ ข้อนี้ฉันใด ภิกษุบางองค์หลงลาภสักการะแล้วก็ไม่ยินดีอยู่ในที่สงัด ไม่ยินดีอยู่ที่โคนต้นไม้ไม่ยินดีอยู่ในที่แจ้งไปในที่ใดๆยืนในที่ใดๆนั่งในที่ใดๆนอนในที่ใดๆก็ถึงความพินาศเสื่อมเสียในที่นั้นๆลาภสักการะเป็นของไม่ดีอย่างนี้เธอจึงควรละเสีย พระสูตรที่9ลมเวรัมภวาตะ ย่อมพัดเบื้องบนอากาศ นกตัวใดไปถูกลมนั้น ลมนั้นก็พัดนกตัวนั้นให้ตกลงมา เมื่อนกตัวนั้นถูกลมพัด เท้าก็ไปข้างหนึ่ง ปีกก็ไปข้างหนึ่งศีรษะก็ไปข้างหนึ่งตัวก็ไปข้างหนึ่งฉันใด ภิกษุบางองค์ที่หลงลาภสักการะเช้าขึ้นได้เข้าไปบิณฑบาตตามบ้านหรือนิคม ด้วยการไม่สำรวมกาย วาจา ใจ ไม่มีสติ ไม่สำรวมอินทรีย์ ภิกษุนั้นได้พบเห็นมาตุคามซึ่งนุ่งห่มไม่ดีก็มีราคะกำเริบแล้วก็สึกไป จีวรของภิกษุนั้นก็ต้องอยู่เสียอย่างหนึ่งบาตรก็ต้องไปอยู่เสียอีกแห่งหนึ่งผ้าปูนั่งก็ต้องไปอยู่เสียอีกแห่งหนึ่ง กล่องเข็มก็ต้องไปอยู่เสียอีกแห่งหนึ่ง เหมือนกับนกที่ถูกลมเวรัมภวาตะพัดฉะนั้น ลมเวรัมพวาตะนั้น ในอรรถกถากล่าวว่าเป็นลมใหญ่ชนิดหนึ่ง คมดังมีดโกน พัดอยู่สูงกว่าพื้นดินขึ้นไปมาก หากมีผู้ไปยืนอยู่ที่ลมนั้น แล้วลมพัดลงมา ก็จะเห็นทวีปใหญ่ทั้งสี่ปรากฏเท่าใบบัว พระสูตรที่10 สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายว่า เราได้เห็นบุคคลบางคนถูกลาภสักการะครอบงำแล้ว ตายไปเกิดในอบาย ทุคติ วินิบาต นรก ได้เห็นบางคนผู้มีความไม่มีลาภสักการะครอบงำจิตใจ ตายไปเกิดในอบาย ทุคติ วินิบาต นรก ได้เห็นบางคนผู้มีสักการะและความไม่มีสักการะครอบงำจิตใจ ตายไปไปเกิดในอบาย ทุคติ วินิบาต นรก เพราะฉะนั้นเธอทั้งหลายควรละลาภสักการะในโลกเสียดังนี้ คำว่าผู้มีความไม่มีลาภสักการะครอบงำจิต ตายไปจึงไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก คืออาการที่ไม่มีลาภสักการะจึงเป็นทุกข์คิดน้อยใจ เพราะถูกลาภสักการะนั้นครอบงำจิต เมื่อไม่มีลาภสักการะ ความไม่มีลาภสักการะ ก็กลายเป็นความทุกข์และครอบงำจิตนั่นเอง พระสูตรอันว่าด้วยลาภสักการะ อันเป็นความเผ็ดร้อน เป็นดังนี้